ในปี 2026 Isuzu ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและการใช้งานเชิงพาณิชย์ นั่นคือ Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นล่าสุด ซึ่งมาพร้อมความสามารถรอบด้าน ทั้งในด้านสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและการประหยัดพลังงานรถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 9 คนอย่างเต็มที่โดยไม่ลดทอนความสบายของแต่ละตำแหน่งที่นั่ง การออกแบบภายนอกมาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว สะท้อนความแข็งแกร่งในสไตล์ Isuzu ผสมผสานความทันสมัยด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบกันชนหน้าและกระจังหน้าถูกปรับใหม่ให้ดูมีมิติและความหรูหรา ตัวถังมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในแต่ยังคงความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง ในส่วนของมิติรถ Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นนี้มีความยาวประมาณ 5.3 เมตร ความกว้างราว 1.9 เมตร และความสูงใกล้ 2 เมตร พร้อมฐานล้อที่ยาวเพื่อเพิ่มเสถียรภาพและพื้นที่ภายใน ห้องโดยสารออกแบบโดยเน้นความโปร่งโล่ง เบาะนั่งทั้ง 9 ตำแหน่งถูกออกแบบให้มีพื้นที่วางขากว้างขวาง รองรับสรีระได้ดีโดยเฉพาะแถวที่ 3 ที่ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้อย่างสบายไม่อึดอัด วัสดุภายในเลือกใช้คุณภาพสูงพวงมาลัยหุ้มหนังเบาะนั่งมีทั้งแบบผ้าและหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ในด้านเทคโนโลยีภายใน Isuzu 9 ที่นั่งมาพร้อมจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวและระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง แอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีช่องแอร์ครบทุกแถวเพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB และช่องชาร์จไฟ 12V หลายตำแหน่งทั่วห้องโดยสารเพื่อรองรับการใช้งานของทุกคน ในด้านขุมพลัง Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดราว 190 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 450 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง รวมถึงการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมโหมดแมนนวลช่วยให้ผู้ขับควบคุมกำลังได้ตามต้องการ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักผู้โดยสารเต็มคันได้อย่างมั่นคง ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกระหนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพที่ปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลมากขึ้นแม้จะบรรทุกเต็มพิกัด เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยฉนวนคุณภาพสูงรอบคัน ทำให้การเดินทางกลายเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ในด้านความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่สมัยใหม่ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ โครงสร้างตัวถังใช้เหล็กกำลังสูงเพิ่มความแข็งแรงและความปลอดภัยเมื่อเกิดการชน การออกแบบเบาะนั่งทั้ง 9 ตำแหน่งสามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระในกรณีที่ไม่ได้ใช้งานเต็มจำนวนผู้โดยสาร แถวที่ 2 สามารถปรับเลื่อนหน้าหลังได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้แถว 3 การขึ้นลงของผู้โดยสารแถวหลังทำได้สะดวกด้วยประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่และขั้นบันไดต่ำ Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมัน แม้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ แต่ด้วยเทคโนโลยีการฉีดน้ำมันแบบ common rail รุ่นใหม่และระบบเทอร์โบแปรผันทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดใหญ่ที่บรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำมีน้ำหนักพอดีทั้งในความเร็วต่ำและสูง การเลี้ยวในพื้นที่จำกัดทำได้ง่ายขึ้นด้วยรัศมีวงเลี้ยวที่ค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับขนาดรถ เบรกให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบ ABS และ EBD เสริมด้วยระบบเสริมแรงเบรก BA เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถ สำหรับการตกแต่งภายนอกมีตัวเลือกสีให้หลากหลาย ทั้งโทนสีคลาสสิกอย่างขาวดำเงินและโทนสีพิเศษ เช่นน้ำเงินเมทัลลิกหรือแดงเข้ม ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วถูกออกแบบให้แข็งแรงและสวยงาม เสริมด้วยยางคุณภาพสูงเพื่อการยึดเกาะถนนที่ดี Isuzu ยังมอบความมั่นใจให้กับเจ้าของรถด้วยการรับประกันยาวนาน และบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนก็สามารถเข้ารับบริการได้สะดวก การดูแลรักษาเครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าซ่อมบำรุงที่ไม่สูงเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน รถรุ่นนี้จึงเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการเดินทางร่วมกันอย่างสบาย หรือธุรกิจที่ต้องการรถสำหรับรับส่งผู้โดยสาร เช่นโรงแรมสนามบินหรือบริการเช่าเหมารถจุดเด่นคือสามารถรองรับได้ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความคุ้มค่าด้านการประหยัดพลังงาน เมื่อได้ลองขับแล้วว่าจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลและเสถียรภาพที่ดีแม้ใช้ความเร็วสูง เสียงเครื่องยนต์ดีเซลถูกเก็บเงียบมากเมื่ออยู่ในห้องโดยสาร การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจด้วยแรงบิดสูง การเข้าโค้งมั่นคงไม่โคลงเคลงจนผู้โดยสารรู้สึกไม่สบายตัว ระบบแอร์ทำงานเงียบเย็นเร็วและกระจายความเย็นได้ทั่วถึงทั้งคัน โดยรวมแล้ว Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 เป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่มองหารถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มาก โดยไม่ลดทอนความสบาย ขับง่ายประหยัดน้ำมันมีเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน และการออกแบบที่ดูทันสมัยเหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและงานบริการอย่างมืออาชีพ หากคุณสนใจติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งในด้านสเปคการทดสอบสมรรถนะและฟีเจอร์เด่นจากหลากหลายแบรนด์ อย่าลืมกดติดตาม Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลที่อัปเดตและการรีวิวแบบจัดเต็มทุกมุมมอง เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักรถทุกคันอย่างละเอียดเพื่อช่วยให้การตัดสินใจซื้อรถของคุณง่ายขึ้นและมั่นใจมากขึ้น